ปรัชญานะคะ บอกว่ารู้สึกถึงลมหายใจเข้า รู้ท้องพอง รู้อกกระเพื่อม ไหล่ยืด หยุด หายใจออก อกกระเพื่อม ท้องยุบ รู้สึกทั่วทั้งตัว ทั้งเท้าที่สัมผัสพื้น มือที่ซ้อนทับกัน บางขณะความคิดเกิดก็รู้ รู้ว่าปรุงแต่ง หลังความคิดดับ แต่ไม่เห็นเป็นภาพใดๆเลยค่ะ แค่รู้ แค่รู้สึกตลอดเวลา อย่างนี้คืออะไรคะ
นั่นแหละแค่เห็นอย่างนั้นแหละก็เรียกว่านิมิตแล้วนะ ภาพเนี่ยไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าคุณ ไปตั้งธงไว้ว่าจะเห็นภาพอะไรแต่ทั้งหมดที่พูดมานั่นแหละคือนิมิตแล้วนะนิมิตทางใจเนี่ย ไม่ใช่เป็น ภาพสีสันหรือว่าเป็นรูปทรงอะไรที่แปลกประหลาดพิสดารแต่เป็นสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่โดยมี สภาพทางกายสภาพทางใจอย่างใดอย่างหนึ่งตามจริงเนี่ยนะฮะ เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็จิตเนี่ยมันรู้สึกถึงความเกิดขึ้นเหล่านั้นเนี่ยนะโดยความเป็น สภาพรูปพรรณสันฐานอะไรอย่างหนึ่ง นะยกตัวอย่างเช่นลมหายใจเนี่ย ถ้าหากว่าเรารู้สึกถึงนิมิตของลมหายใจไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเหมือนกับน้ำตกขึ้นมาทีเดียวในทันทีแต่แรกแต่อาจจะรู้สึกถึงเศษอะไรที่มันเป็น ตัว อาการพัดเข้าพัดออกนะที่ เลือนรางก่อนก็ได้ นั่นก็เรียกว่าเป็นนิมิตชนิดหนึ่งเป็นนิมิตอ่อนๆเป็นนิมิตที่มีความ พร่าเลือนยังไม่ชัดเจน แต่เนี่ยอย่างพอเรารู้ทั้งตัวนะรู้ถึง อย่างตอนรู้ถึงการที่ช่วงอกขยายกระเพื่อมขึ้นมาเนี่ย คุณลองทบทวนดู ไอ้การที่คุณรู้ชัดๆว่ามีอาการกระเพื่อมมีอาการขยายเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มีแต่สัมผัสว่ามันขยื่น ว่ามันเคลื่อนที่หรือว่ากระเพื่อมขึ้นนะมันต้องมีไอ้สภาพอะไรอย่างหนึ่ง นะที่บอกว่าซี่โครงเนี่ยมันขยายออก ที่ปรากฏต่อใจเรา นั่นแหละแค่นั้นก็เรียกว่านิมิตแล้ว นะนิมิตเนี่ย มันทำความเข้าใจกันยากเหลือเกินก็เพราะว่า พวกเรา ถูกทำให้จำว่า นิมิตหมายถึงภาพ อดีตชาติหรือว่าภาพนะอะไรที่มันเป็น สวรรค์ชั้นฟ้าหรือว่าเป็นอะไรที่เราเห็นในหนังอ่ะ นะแต่จริงๆนิมิตโดยความหมายดั้งเดิมที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับมันคือสิ่งที่เห็นด้วยใจ ภาพที่เห็นด้วยใจอะไรก็แล้วแต่จะรางๆนะหรือว่าแจ่มชัดก็ตามเนี่ย จัดเป็นนิมิตหมดเหมือนอย่างตอนเนี้ยถ้าคุณหลับตาลง แล้วนึกถึง เพื่อนของคุณที่สนิทที่สุด แล้วเห็นเป็นหน้าตารางๆอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นนิมิต แต่ถ้า ใจของคุณเนี่ยมีความสามารถจับ นะหน่วงเอาไว้เป็นวิตกกะวิจาระ รู้สึกถึงรายละเอียดนะมีจมูกประมาณไหนกว้างใหญ่แค่ไหนในตาประมาณไหนนะแล้วเห็นคงค้างไว้นี่เรียกว่านิมิตนั้นเนี่ย เป็นนิมิตที่แจ่มชัดนะเป็นอุคคหนิมิตนะ ถ้าสามารถย่อขยายได้ก็เป็นปฏิภาคนิมิต เนี่ยนิมิตในความเข้าใจของคนทั่วไปมันอย่างนั้นแต่เนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าหากว่า คุณรู้สึกถึงนั่งถ้านั่งคอตั้งหลังตรง ไอ้คอที่ตั้ง มันมีอะไรอยู่ข้างบนมันมีรู้สึกว่า เป็นรูปพรรณสันฐานของกะโหลก หรือเกิดความรู้สึกว่าไอ้ตัวที่นั่งอยู่เนี่ย มันหลังตรงหรือว่าหลังงอ อาการที่เรารับรู้ว่าหลังตรงหรือหลังงอเนี่ยนี่ก็คือนิมิตชนิดหนึ่ง มันไม่มีละไอ้ประเภทที่บอกว่ารู้ว่ากำลังนั่งหลังตรงแต่ไม่เกิดอะไรในใจเลย เป็นไปไม่ได้นะฮะมันต้องมีสัมผัสบอกว่าเนี่ยถ้านั่งหลังตรงมันมีสภาพความเป็นอย่างนี้ มันมีอะไรตรงๆอยู่ลักษณะที่มันตรงๆอยู่นั่นก็คือนิมิตแล้ว นะ ไอ้ตัวภาพเนี่ย ขอให้ทำความเข้าใจกันใหม่เลยนะมันไม่ใช่ภาพชัดๆเสมอไปมันไม่ใช่ภาพเหมือนกับเราไป เห็นใครมายืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เอาแค่เท่าที่จิตจะสัมผัสได้รับรู้ได้ณขณะปัจจุบันตามจริงนี่ก็เรียกว่าเป็นนิมิตทั้งสิ้น